ผู้ชายไม่ตื่นตัวตอนเช้า มีวิธีบำรุงรักษาไหมครับ หรือจะกินพวกฮอร์โมนอะไรช่วยเสริมได้ไหมนะคะ
ปัญหาอวัยวะเพศชายไม่แข็งตัวก็แสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องของนะคะฮอร์โมนนะคะ
อืม
ฮอร์โมนเพศชายที่อาจจะมีระดับลดลงนะคะซึ่งซึ่งไม่ได้แปลว่ามันลดลงจากการผลิตนะอาจจะลดลงจากความเครียดนะคะคือยังยังมีการผลิตแต่ว่าอาจจะผลิตน้อยลงคือไม่ได้หยุดผลิตคือฮอร์โมนเพศชายปกติไม่มีการหยุดผลิตนะคะอายุเท่าไหร่ก็ยังมีไม่เหมือนผู้หญิงซึ่งอายุห้าสิบเอ็ดก็จะหยุดผลิตฮอร์โมนเพศหญิงแล้วนะคะดังนั้นอาจจะลดลงจากความเครียดนะคะจากความเหน็ดเหนื่อยจากการไม่ได้พักผ่อนดังนั้นสรุปว่าการไม่แข็งตัวของอวัยวะเพศชายเนี่ยตอนเช้าไม่เคารพธงชาติเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะก็ไม่ยืนตรงก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องของเพศเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากที่ทำให้เราเช็คร่างกายเช็คสุขภาพเราได้ถ้าสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไปก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหานี่อาหารเสริมต่างๆจะช่วยให้น้องชายแข็งตัวได้ได้ไหมมันสำคัญว่าเหตุผลที่มันเกิดไม่แข็งตัวเพราะอะไรถ้าเราไม่แก้ตามจุดไม่ได้ไปหาหนทางว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะอันนี้การกินอาหารเสริมบางทีก็อาจจะได้ผลถ้าฮอร์โมนมันลดเราไปเพิ่มแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะได้ผลนะคะสรุปต้องหาสาเหตุนะคะสาเหตุจากโรคภัยไข้เจ็บจากความเครียดและโรคทางกายจากยาที่รับประทานนะคะอันนี้ก็ไปหาสาเหตุแล้วก็การกินอาหารเสริมเนี่ยไม่เท่ากับอาหารเสริมภายในร่างกายน้องตังนั่นคือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทำอ่าจริงๆแล้วง่ายมากก็คือเรื่องการกินการนอนการพักผ่อนการดับความเครียดนะคะการออกกำลังกายอันนี้ก็คือเป็นอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมและอีกอันนึงก็คือแฟนที่ถูกใจ
อืม อา
อา
ค่ะ อัน อันนี้ใช่เลย <chuckles>
ค่ะ แฟนที่ถูกใจนี่เป็นอาหารเสริมที่ยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างนี้สรุปไม่ยืนตรงตอนเช้าต้องหาสาเหตุค่ะตัวเราต้องรู้จักตัวเรานะคะคือเราเนี่ยเป็นหมอคนแรก
อืม ค่ะ
เราเลยเราก็ต้องรู้ว่าเรากินยังไงเราอยู่ยังไงเราใช้ชีวิตยังไงเราสูบบุหรี่มากเกินไปไหมเราทำลายสุขภาพตัวเองไหมดื่มจัดไหมหรืออีกการนึงบางทีเราก็เป็นคนดีดีน้องต่างแต่ว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีเช่น
อืม ค่ะ
พีเอ็ม
อ๋อ
สองจุดห้า โอ้โหมหาศาลนะคะโอ้สุขภาพก็แย่เลยเดี๋ยวเป็นเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรตลอดเวลาเหน็ดเหนื่อยหอบหืดไปนะคะอันนี้ก็สรุปว่าเมื่อมีปัญหาก็หาสาเหตุนะคะซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะมาจากปัจจัยภายในร่างกายปัจจัยภายนอกร่างกายแล้วก็รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
รักคืออะไร